สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่เบนจะมาบอกเล่าเกี่ยวกับตัวการเก็บรักษา Chanel Coco นะคะ ที่หลายคนเนี่ยก็มีความกังวลใจว่า จะเก็บรักษายังไงให้กระเป๋ายังคงสวยเหมือนเดิมนะคะ ก่อนอื่นที่จะมาดูคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ ถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูก็อย่าลืม Subscribe ให้กับเบนด้วยแล้วกันนะคะ วันนี้เบนมาแนะนำเลยนะคะว่าสิ่งหนึ่งนะคะที่ทุกคนน่ะจะรู้สึกว่าซื้อกระเป๋ามาแล้วจะต้องมาระวังนะคะ เพราะว่าตัว metallic หรือตัว Iridescent เนี่ยค่อนข้างที่จะดูแลค่อนข้างยากค่ะ วันนี้นะคะก็คืออันนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งนะ มันจะเป็นถุงขาวนะคะที่ทาง SM คอมเมนต์มาว่า โอเค เราจะต้องใส่ถุงขาวแบบนี้นะคะ แต่ว่าคือบางคนอาจจะไม่ได้รับถุงแบบนี้มานะ แต่เราสามารถที่จะหาถุงอื่นนะคะ ที่เป็นสีขาวเป็นผ้าแบบนี้ก็ได้นะคะ ที่เป็นแบบขาวเลยที่จะได้ไม่ตกสีนะคะ ในการดูแลก็คืออันนี้เขาก็ทำมานะคะ ก็คือเขาทำมาเพื่อกระเป๋าเลยอ่ะแม่เห็นไหมคะ ตรงนี้จะเป็นหู ซึ่งเขาเอาไว้ใส่หูแบบนี้นะคะ แล้วก็ห่อหุ้มกระเป๋าเราอีกทีนะคะ ถ้าใครที่แบบรู้สึกว่าจะต้องเก็บกระเป๋าแบบ รวมกับกระเป๋าใบอื่น แล้วก็มีความลังเลว่ากลัวว่ามันจะเป็นอะไรก็คือหาถุงแบบนี้นะคะ มาใส่ได้เลยแบบบางๆนะคะ คือข้อดีของถุงเขาตรงนี้นะคะ คือถุงเขาเนี่ยมันเป็นแบบคล้ายๆนิปปอนป่ะคะเขาเรียกสปันบอลป่ะคะเบนก็ไม่แน่ใจนะ ก็คือเขาจะมา เอามาเพื่อที่จะ รักษาตรงนี้นะ ก็คือมันจะบางด้วย เพราะว่าหนึ่งถ้าเราใส่ถุงที่มันมีความหนาเนี่ย คือมันจะทำให้เกิดการอับชื้นได้ค่ะด้วยถุงตรงนี้ก็คือมีรูระบายอากาศค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่อะค่ะกระเป๋าเนี่ยถ้าแบบนี้มันค่อนข้างที่จะดูดสีได้ง่ายค่ะ การเลือกที่จะใช้ผ้าสีขาวแบบนี้น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะคะของวิธีการเก็บที่ SA เนี่ยเขาได้บอกมาว่าเราควรที่จะแบบนี้ หรือถ้าเราเอาตั้งไว้เฉยๆอะค่ะ มันก็ได้ แต่คือบางคนเนี่ยก็คือเป็นแบบลังเลเวลาเก็บกระเป๋าเยอะๆอะไรเงี้ยก็เอามาใส่แบบนี้ก็คือจะรู้สึกว่าปลอดภัยกว่านะคะ ในส่วนของใบเล็กนะคะ ก็คือหลายคนนะคิดว่ากระเป๋าเนี่ยค่อนข้างมีปัญหากับเรื่องของมุมนะคะ วันนี้เป็นเอามุมมาให้ดูนะคะ มุมของโคโค่นะคะ ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร อาจจะเป็นเฉพาะแบบบางใบนะคะ ก็คืออันนี้ก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ คือในส่วนตัวค่ะ คือกล้องอะค่ะ ถ่ายรูปกระเป๋าอันนี้คือไม่มีสีชมพูให้เห็นเลย แต่จริงๆแล้วตัวกระเป๋าอะค่ะ มีการเคลือบแบบสีชมพูอยู่ให้เห็นได้ชัดนะคะ บางคนก็บอกเป็นว่าการซื้อกระเป๋าโคโค่อะถ้าซื้อไซส์ 9.5 เนี่ย มันจะให้ความรู้สึกว่ากระเป๋าอะดูแบบแก่ดูสูงวัย แต่พอมาเป็นไซส์ 7.5 มันดูแบบตะมุกตะมิกน่ารักดี ก็ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันแล้วกันนะคะว่า ระหว่าง 9.5 กับ 7.5 ทุกคนรู้สึกยังไงบ้าง แต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยคือไซส์ 7.5 เนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์สำหรับใครที่มีมือถือที่ค่อนข้างใหญ่ แต่ถ้าใครที่มีมือถือแบบเบนก็คือไซส์เล็กลงมาเนี่ยก็ถือว่า สามารถที่จะ ใส่ได้แน่นอนนะคะ แล้วก็คือเดี๋ยวนี้คือมือถือของเบนน่ะเป็นรุ่นพับได้ใช่ไหมคะ มันก็จะมีอ c เซสซอรี่ในการห้อยด้วย ซึ่งมันก็ดีมากโดยไม่จำเป็นจะต้องใส่อยู่ในกระเป๋าละกันเนาะ วันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วกันนะคะ มาบอกถึงวิธีการเก็บของเพื่อนๆ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ในกระเป๋าเกือบจะทุกใบเนี่ยเขามักจะให้ผ้าแบบนี้มา และส่วนใหญ่คือถ้า Iridescent ณปัจจุบันนะคะ กระเป๋าที่ได้มาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผ้าแบบสีขาวแบบนี้ คือถ้าใครที่แบบอยากที่จะแบบเอาผ้านั้นมาห่อหุ้มด้านข้างเขาก็ได้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นส่วนหนึ่งคือเบนน่าชอบมากๆเลยตัว Iridescent นะเบนจะบอกว่ามันเป็นแบบคือมันสวยมากๆนะคะ คือกระเป๋าอ่ะค่อนข้างดูแล้วแบบสวย คือใครว่ากระเป๋าเนี่ยมีปัญหาแต่คือด้วย texture ในการตัดเย็บของเขาอะค่ะ คือมันเป็นการเย็บมุมเข้าไปแบบนี้ มันก็เลยทำให้เกิดรอยยับตรงนี้ได้ง่ายนะคะ แต่ถ้าสมมุติเอาจริงๆนะคะ คือยังไงมันก็ต้องเกิดอะแต่มันไม่ควรจะมีแบบรอยยับตรงช่วงอย่างนี้นะ ข้างหน้า คือนอกนั้นเนี่ยค่ะ ก็คือกระเป๋าค่อนข้างที่จะสวยมากๆค่ะ ก็ในส่วนของใครมีความเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ